สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทางช่องยายไพรสีแชนแนลเด้อค่ะมื้อนี้ก็มีแนวทางลาง ไอ้วันที่สามสิบทับสิบสองทับหกสามรัฐบาลมาฝากเนาะจ้ะเนาะมีแปดหกเก้าหก แล้วก็สี่หก การเน้นแปดหกเนาะค่ะเนาะก็ลองเบิ่งจ้ะเนาะ แล้วก็มาพบกับ หนุ่มขอนแก่นเนาะจ้ะเนาะหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย ก่อนอันว่าสั่นปาเพิ่นว่าให้มาชุดเดียวเลยเนาะจ้ะหกสี่สี่หก เนาะจ้ะชุดนี้จากหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้ะหาซื้อเบิ่งไว้เนาะจ้ะเนาะลอตเตอรี่ค่ะมัน แม่นความเพิ่นว่าเนาะแล้วก็มาชุด ตัวเดียว ลางวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเนาะจ้ะเนาะให้มาแปดหกวิ่งตัวเดียวหกว่าสั่นเพิ่นว่า แล้วก็มา ไออาจารย์มานพเนาะจ้ะให้มาสามตัว ชุดเดียวจ้ะเก้าสามหนึ่งว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ ลองเบิ่งจ้ะแล้วก็มาเลข มาเบิ่งเลข เสือกผูกข้อคนตายเนาะจ้ะเนาะลองเบิ่งเขาเจ้าว่ามีศูนย์หก สองศูนย์สองหก หกหกศูนย์ศูนย์แนวทางว่าสั่นเขาเจ้าว่าแนวทางวันที่สามสิบทับสิบสองทับหกสามเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาตามต่อแอดฟ้าใสเนาะจ้ะเนาะสามสิบธันวาสองห้าหกสาม ให้มาบนชุดเดียวรวยๆว่าสั่นให้มาสี่หกหนึ่งว่าสั่นจ้ะ ลองติดลองตามต้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มาเลขล็อกกองฉลากว่าสั่นมีชุดสามตัวบนให้มาเก้าศูนย์เจ็ดว่าสั่นแล้วก็ ให้สองตัวล่างให้มาหกหาว่าสั่นพี่น้องก็เจ้าว่าจวดเบิ่งเนาะ แล้วก็เลขนี้ก็เจ้ามั่นใจสั่นงวดที่แล้วก็เจ้าให้มากันก็เจ้าให้เขาได้จ่ายเจ็ดศูนย์กับให้มาเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหาเนาะเขาเจ็ดศูนย์เนาะจ้ะเนาะแล้วก็งวดวันที่สามสิบทับสิบสองทับหกสามนี่เนาะจ้ะเนาะ วิ่งสี่ ให้มาสี่หนึ่งสี่ห้าสี่เก้าก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะมักตัวใดก็ลองเบิ่งเอาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีเลขวิ่งเพิ่นว่า งวดงวดเน้นให้มา สามก็ออกแปดเก้าสามเนาะจ้ะเนาะให้มาหนึ่งก็ออกศูนย์ห้าหนึ่งให้มาสี่ก็ออกสี่ศูนย์ สี่แล้วให้มาหนึ่งก็ออกหกหกหนึ่ง สี่ให้มาสี่ก็ออกเก้าเก้าสี่ให้มาสามก็ออกสามศูนย์สามน่าสิเป็นหน่วยล่างหน่วยบนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็งวดนี้วันที่สามสิบทับสิบสองทับหกสามนี่เพิ่นให้วิ่งแปดมาบนพะนะค่ะสิเป็นหลักหน่วยเนาะจ้ะเนาะลองเบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เป็นของลูกอาจารย์ลูกน้ำคนน้ำดำว่าซั่นจ้ะ ให้มา ล่างว่าซั่น ล่าง ลูกน้ำดำว่าซั่นให้มางวดที่แล้วให้ มีอยู่เจ็ดเจ็ดศูนย์ออกเจ็ดศูนย์งวดนี้มาให้สี่ เจ็ดห้าเข้าเจ้าก็ให้สี่ห้าเจ็ดห้าลองเบิ่งเนาะจ้ะข้างล่างแอดก็มักอยู่เด้อจ้ะหาล่างงวดเนี่ย แล้วก็ชุดเดียว สองตัวล่าง ไก่ทองเนาะจ้ะเนาะ วันที่สามสิบนี่ให้มาหกหาตัวเดียวเลยจ้ะ ลองเบิ่งจ้ะลองเบิ่งแล้วก็รัฐบาลไทยเม็ดเดียวเลยให้หาหาหนึ่งกับแปดแปด ว่าสั่นจ้ะ ลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาโชคดีปีใหม่ว่าสั่นเบิ่นว่าให้มาลางให้แปดหนึ่งแปดสี่แปดหกแปดเก้าให้เน้นแปดหนึ่ง กับแปดเก้าว่าสั่นเนาะเอ้ยกับแปดหกว่าสั่นเนาะจ้ะ